โคตรเท่เลย เอามาพ่อเอาคืนมามา โอ้ยเซเว่นเอาของเล่นใหม่มาอีกแล้วอ่ะโอ้ยนี่ monsterFlex โคตรเท่เลยอ่ะ นี่ดูข้างหลังนี่มีตั้งหลายแบบเนี่ยมีซ้ำกันด้วยอ่ะ โอ้ยืดได้สุดพลังโคตรเท่เลยอ่ะ ยืดได้จริงเปล่าอย่างนี้ต้องลองดูล่ะ หุยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยยืดได้จะปะนะลองยืดขาดูก่อนละกัน โอ้ขายืดได้ด้วยอ่ะ สมแล้วทีนี้มาเป็นหัวบ้างอ่ะโอ้ หัวก็ยืดได้ ต่อไปก็ต้องลองแขนบ้างแล้วล่ะ โอ้แขนยืดได้โคตรยาวเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องยืดสองข้างแล้วล่ะ อ้าว โคตรยาวเลยอ่ะเหมือนลูฟี่เลย
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ละ
โคตรเท่เลย ยืดยืดยืด โคตรเท่เลย
เฮ้ย แกทำอะไร
เล่นของเล่นใหม่อยู่ครับพ่อ เขาเรียกว่า monsterFlex
เออแกก็เล่นดีๆแล้วกัน ดูทีวีดีกว่า
ครับพ่อ ยืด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 
บังอยู่ด้วยเล่นดีๆด้วย
ก็หนูเล่นตรงนี้ก่อนอ่ะพวกมาที่หลังเองนี่ ยืดยืดยืดมัดยักยืด
มัดยางยืด
เฮ้ย แกเล่นดีมันโดนได้ทีเนี่ย
เอ้าพ่อเล่นน่ะมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างดิพ่อแค่นี้เองอ่ะ ยืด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  ยืดยืดยืด จงบินไปซะ
เฮ้ยแกเล่นอะไรอีกแล้ววะแกเอาไปทิ้ง
ไม่ได้นะพ่อเอามาพ่อ เอาคืนมามา ขอโทษพ่อจะไม่ทำอีกแล้วครับพ่อ
เฮ้ย แกเล่นดีๆนะ
ครับพ่อ
ลมเสียว่ะ
ไปหรอก ยืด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  ยืดยืดหมุนหมุนหมุน กระเดิดกระเดิดกระเดิด ไรเดอร์คิกจ้า
เฮ้ยอย่ามาเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มานี่เว้ย ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยเป็นของฉันแล้วเว้ย แกไม่ต้องเล่นแล้วเว้ยเลิกเล่นไปเลย
พอใจได้ ไม่อยู่แล้ว ทำไมพ่อทำของเล่นฉันนี้ด้วยอ่ะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะฉันน่ะจะขอให้ monsterFlex อ่ะเอาคืนพ่อ ถ้าทำได้นะจะขายวิญญาณให้เลย
อืมมันสนุกตรงไหนวะ เฮ้ยยืดได้ด้วยวะโอ้ขายืดได้ไหมวะ เฮ้ยขาก็ยืดได้วะ หัวก็ยืดได้เฮ้ยโอ้ โหยืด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  อุ้ยอุ้ยโดดดึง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  เฮ้ย เฮ้ยลืมตัวว่ะ ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ไม่วางตรงนี้นี่นะ
ฝนตกโอ้ย ไม่อยากเข้าบ้านเลยเว้ย ลมเสีย มานอนตรงนี้เนี่ย เฮ้ย monsterFlex ของฉันนี่ ลูกขอคืนนะพ่อ เฮ้ยทำไมมือมันแดงๆเนี่ย เฮ้ยกินข้าวด้วยพ่อพ่อ monsterFlex หนูไปทำอะไรเนี่ย พ่อลุกขึ้นมาคุยดีๆดิ แล้วมือกุมหน้าไว้ทำไมเนี่ยเอาออกมา เฮ้ยพ่อทำไมหน้าพ่อแดงเนี่ยแล้วมันบวมด้วยอ่ะ เหมือนไปถูกใครต่อยมาเลยอ่ะ
ไอ้ต่อยอ่ะไอ้ตัวเยอะๆเนี่ยมันต่อยพ่อเว้ย
เฮ้ยนั่นไงพ่อมาทำอะไรอย่างนั้นได้ไงไปค่อยของเล่นน่ะ เฮ้ย มือสีแดง แก้มพ่อสีแดง หรือว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะฉันน่ะจะขอให้ monsterFlex อะเอาคืนพ่อ ถ้าทำได้นะจะขายวิญญาณให้เลย พ่อ หนูลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นหมดแล้วล่ะพ่อ พ่อโดน monsterFlex เอาคืนไงเล่า สมน้ำหน้าชอบไปกระทืบมันดีนักอะมาสมควรละไป ไปปะ monsterFlex เพื่อนรักไปเล่นกันข้างนอกดีกว่า
โอ้ยปวดเหลือเกินโอ้ย